พญาศรีสัตนคราช
สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคุณลำไยพระสมเด็จนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์ใหญ่ชินบัญชรนะครับ ขณะนี้เราอยู่ที่สวนน้ำของ <coughs> คุณใหญ่นะครับ เรียกว่าเรา จะมาทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพื่อที่ให้ เอฟ ซี ได้รับความรู้แล้วก็ได้เห็น พระสมเด็จ สวยๆที่ประกวดได้รางวัลที่หนึ่งนะครับ นี่ก็คือ ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรา เจ้าย่ามณีจันทร์นะครับ วันนี้เราได้มาทำคลิปให้กับ เอฟ ซี ช่องคุณลำไยพระสมเด็จ ได้มาพบ ให้เห็น เรียกว่า ยิ่งใหญ่ครับแต่การตาทีเดียว นี่ครับ ศูนย์พระใหญ่ชินบัญชรนะครับ ครับได้เปิดให้กับ เอฟ ซี ได้เข้ามาใช้ให้บริการแล้วนะครับ ใครจะมาใช้บริการก็ขอเชิญนะครับนี่ครับ เป็นทาง <coughs> เข้าสู่นะครับ
พายุกระหน่ำมิขาดสาย พระอาทิตย์จึงได้กางอาสา
ทางเข้าก็ร่มรื่นนะครับ
เมื่อพระอาทิตย์ได้แสดงฤทธิ์แล้ว
ครับนี่ก็จะเป็นทาง ขึ้นพิพิธภัณฑ์นะครับ ของอาจารย์ใหญ่ชินบัญชรนะครับ วันนี้เราได้มาที่พิพิธภัณฑ์ใหญ่ชินบัญชรแล้วจะมาพบ คุณใหญ่อีกครั้งหนึ่งแล้วครับก็จะไปเห็นพระ ที่ประกวดได้ที่หนึ่งนะครับ จากการประกวดพระรอบนี้นะครับ ของอาจารย์สุรพลสารไม้สักนะครับ นี้เราก็เข้ามาสู่ศูนย์พิพิธภัณฑ์
ว่า ตามคำเรียกร้องของเอฟ
ของใหญ่ชินบัญชรนะครับ
ซีอาจารย์ นะครับว่าณปัจจุบันนะครับเราจะมีการแจกพระอีกรอบหนึ่งก็คือวันสมโภชปู่ย่านะครับคือวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับแล้ว
นี่ครับก็ นี่ก็เป็น
ต้องบอกอย่างนี้สำหรับเอฟซีครูอาจารย์ที่จะเดินทางมานะครับก็คงจะทราบกันนะครับว่ารอบนี้
ห้องพระของ ใหญ่ชินบัญชรนะครับเรียกว่าอลังการครับ เราจะถ่ายทำคลิปให้กับ เอฟ ซี ของ คุณลำไยพระสมเด็จนะครับ ได้เห็นไปพร้อมๆกันนี่ครับ
แล้วก็ถือว่าต้อนรับปี
คือ เป็นโต๊ะหมู่บูชา
นะครับก็
พระอยู่ในห้องทำงานของคุณใหญ่ชินบัญชรนะครับ
รับแจกพระฟรี
ก็จะมีพระ <coughs> เรียกว่าทองคำโบราณนะครับ
แล้วพระที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับก็จาก
นี่ครับ
บ้านตลาดนะครับ ทองนะครับ
นี่แหละครับถ้วยรางวัลนะครับที่ คุณใหญ่ชินบัญชรได้รับ รางวัลนะครับที่หนึ่งในการประกวดพระนะครับ ของอาจารย์สุรพลสารไม้สักนะครับนี่ครับ สถาบันพระเครื่องนะครับไทย สุรพลสารไม้สักถ้วยรางวัลชนะเลิศนะครับเป็นการันตีผลงานนะครับแล้วก็เป็นความสามารถ ของคุณใหญ่ชินบัญชรนะครับ <coughs> วันนี้เราได้มาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับนี่ครับ เดี๋ยวว่า มาชมถ้วยรางวัลไปพร้อมๆกันครับของใหญ่ชินบัญชรนะครับ นี่เป็นพระพุทธรูปทองคำโบราณนะครับ นี่ก็จะเป็นพระที่ได้รับการประกวดมานะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับ เป็นพิมพ์ต่างๆนะครับจากสถาบันพระเครื่องไทยนะครับนี่ครับ นี่ครับรางวัลที่หนึ่งนะครับ เรียกว่าเป็น บุญเป็นเป็นโอกาสของ เอฟ ซี ช่องคุณลำไยพระสมเด็จนะครับ ที่จะได้ เรียกว่าได้ชมพระ ที่ประกวดได้รับรางวัลนะครับนี่ครับ เรียกว่าล่ารางวัลมาทั่วประเทศนะครับนี่ก็เป็นรางวัล
ครับ ไม่มีอะไรนะครับ
มีพระแผงด้วยนะครับ
ตั้งแต่คลิปสุดท้าย
ท่านใดยังไม่เคยเห็นพระแผงก็นี่แหละครับ
ตั้งคลิปตั้งแต่คลิปแรกถึงคลิปล่าสุดนะครับ นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในห้องนี้ฉากในห้องนี้เราไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีการสัมภาษณ์กัน ตรงไปตรงมาไม่มีเตรียมถามได้อันไหนตอบได้ก็จะตอบนะครับ อันไหนตอบไม่ได้ก็ เว้นไว้ที่เข้าใจนะครับเพราะว่าไม่ใช่ผู้รู้ทุกเรื่องนะครับ ข้อมูลบางข้อมูลนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับข้อมูลที่แท้จริงคุณก็ไปดูอื่นๆคือเรื่องพระสมเด็จนะครับไม่มีข้อมูลที่แท้จริงสักคนหนึ่งนะครับสวัสดีครับพี่ใหญ่
ครับผม
ก่อนอื่นเดี๋ยวก่อนติดไมค์ก่อน พี่ใหญ่วันนี้ทำไมเราต้องยืนคุยกัน
อ่าเพราะพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เรานะครับจัดแสดงนะครับมหกรรมเครื่องไง
ไม่
เราก็อยากจะให้ดูกันแบบภาพรวมนะครับว่าบรรยากาศแบบไหนด้วยว่ามีพระอะไรบ้างนะครับแต่หลักๆของเราหัวใจเราก็คือเป็นพระบางอย่าง
ครับ อ่า ครับ ครับ
นะครับที่ไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับหรือเข้าสู่สายตาหรืองานประกวดไม่ค่อยได้มีนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
ยังไม่มีบัญญัติในรายการประกวด
ครับ
นะครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเขาจะบัญญัติว่าชิ้นเงิน สนิมแดงแต่สำริดเขายังไม่มี
ครับ ครับ
นะครับก็ทำให้พระชุดนี้คนไม่ค่อยรู้จักแต่อนาคตต้องบอกว่าต่อไปเนี่ยจะรู้จักนะครับเพราะเราได้เปิดประเด็นไว้ให้แล้วว่า
ครับ
สำริดก็มีนะครับตะกั่วก็มีเงินก็มี
ครับ
สนิมแดงก็มี
ครับ
หรือตะกั่วธรรมดาก็มี
ครับ
มันอยู่ที่ว่า พระเนี่ยแต่ละชนิดเนี่ยมันแก่อะไร
ครับ
นะอย่างนี้ดีกว่า
พี่ใหญ่นอกจากพระสมเด็จคนเข้าใจว่าใหญ่ต้องมีพระสมเด็จสมเด็จ จริงๆแล้วใหญ่มีมากกว่าพระสมเด็จ
อ่าจริงๆแล้วเราจริงๆแล้วมีเป็นพันรายการ
ครับ
นะครับของเกจิรุ่นเก่ารุ่นใหม่อ่าให้อย่างนี้ตั้งแต่ยุคสองสี่ดีกว่านะครับหรือก่อนหน้านั้นก็ว่าไป
ครับ ครับ ครับ
นะครับหลวงหลวงพ่อแก้วพ่อเงินนะครับแล้วก็สมเด็จแล้วก็โอ้โหเยอะมากมายหลวงพ่อทวดนะครับ
ไอ้ที่หาซื้อเข้ามาก็มีบ้าง แต่ที่ไม่หาซื้อเข้ามา
เราจะเลือกครับเลือกเข้ามาไม่ใช่ว่าเราจะสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ
ก็ พี่ใหญ่ต้องเหยียบมาทางนี้เดี๋ยวได้อยู่กลางๆเออเออ
อ่า นะครับก็ ต้องบอกว่า พระเนี่ย
ครับ
ของเราเนี่ยถือว่าเยอะที่สุด แล้วก็มากชนิด
ครับ
ต้องบอกว่ามากชนิดเลยเพราะว่ามีทุกอย่างทุกแนว
เป็นพระของ
ของเราส่วนตัว
ไม่ใช่ใครเก็บมาให้ก่อน
คือตาก่อนเอาตาเก็บก่อนนะครับแล้วมาถึงจะมายุคผมยุคผมก็เพิ่งจะเอาเข้ามาไม่อยู่น้อยแต่ส่วนใหญ่จะขายหมดนะครับเพราะว่าเอามาปุ๊บไม่กี่มาน้อยมีการติดต่อเพราะเราทำ
เป็น ตา อ่า
YouTube เลยทุกครั้งที่มีพระเข้ามา
อ่า
เพราะเราก็ไม่มั่นใจว่าไอ้ตกลงนี้มันเก๊แท้ยังไงเราไม่รู้หรอกก็เหมือนผมไม่รู้จักพี่เทพพี่เทพว่ามีพระที่บ้านเราก็ไปดูชอบใจเราก็เอา
ครับ ครับ ครับ
ไม่ชอบใจเราก็ไม่มั่นใจเราก็ไม่เอา
ครับ
ถ้าเอามาแล้วสุ่มเสี่ยงเราก็ไม่เอานะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องคิดก่อนนะครับก็ต้องชื่นชมนะว่าไม่ว่าผมจะทำพระคลิปอะไรลงไปเนี่ยทุกคนบอกว่าไม่เคยเห็นอยากมีไม่ต้องมีเยอะอย่างของอ่าลูกพี่หมดออสเนี่ยนะครับเขามาเนี่ยอย่างผมทำคลิปไปปุ๊บหรือเฮียที่อยู่กรุงเทพเนี่ยแกซื้อหมดเลยเนี่ยอย่างกิ่งเปาเล่อะไรเงี้ยเขาจะกวาดคนเดียวเลยแล้วก็ไอ้เนื้อสำริดอะไรเก่าๆเนี่ยเขาจะซื้อหมดเลยนะ
ครับ อ่ะ ให้เขาซื้อไปทำไม
ส่วนใหญ่เขาจะสะสมแล้วก็เก็บแล้วก็ส่วนใหญ่ก็แจกอะไรประมาณเนี้ยแล้วแต่คนนะเราก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไง
ไอ้ที่ไปเก็บเป็นส่วนใหญ่ขายต่อเป็นส่วนน้อย
ก็มันเป็นความพอใจสมมุติว่าเขาเขาเขาเก็บใช่ไหม
ครับ
อ่ามีพรรคพวกมีเอ่อตำแหน่งบ้างอะไรบ้างเนี่ยพระผมนี่แลกตำแหน่งเลยนะ
อ่า
ซื้อไปแลกตำแหน่งเลยนะ
สะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็
เพราะว่าใช้เงินแลกตำแหน่งไม่ได้นะ
ก่อนก่อนที่เราจะเข้าทุกนี้นะครับ พระสมเด็จใหญ่ชินบัญชรเปลี่ยนชีวิตคนที่ขอนแก่นคนหนึ่งเล่าให้ฟังหนึ่ง
อ่าก็คือจากไม่มีอะไรเลยนะครับ
ใครชื่อเฮียอะไร
อ่าตอนนี้เขาเรียกเออไม่ไม่เอ่ยชื่อดีกว่านะเดี๋ยวกระเทือน
ชื่อชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อเล่นเล่น
อ่า ไม่ไม่คือบอกว่าขอนแก่นดีกว่ากว้างๆนะ
อ่ะครับผม
คือเขาบอกว่าไม่อยากออกสื่อ
ครับ
นะครับก็เคยบอกว่าคือเอาซาเล้งไปจำนำอ่าเพื่อจะมาซื้อพระผม
อ่า
อ่าสามพันนะเอาซาเล้งจำนำปัจจุบันเป็นเจ้าของร้านแม็ก
อ่า อ่า
ใหญ่นะ
ที บี เอ็ม แล้ว
อ่าขับ บี เอ็ม มาหาผม
ครับผม
ไม่ธรรมดาก็ต้องเยอะอ่าชื่นชมนะครับว่า
อ่า อ่า
อ่าเขาเนี่ย ไม่ได้ขายเซียน
ครับ
ก็เหมือนว่ารู้จักกับพี่เทพพี่ครับ องค์นี้ขายไหมผมชอบ
อ่า
บอกอ๋อผมไปใช้ถ้าจะเอาอีกองค์ก็เรียบร้อยพระผมไม่ต้องแห่ก็เหมือนพระดีพระสวยไม่จำเป็นต้องอยู่กรุงเทพ
อ่า ครับ ครับ
อยู่ในป่าเขาก็มาขอให้มันดีจริง
ครับ ครับ
ก็เหมือนอาหารรู้ว่ามันอร่อยแต่มันอยู่ไกล
ครับ อ่า
อยากชิมมันต้องไปสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
ครับ
อ่ะสิบตาเห็นแล้วจะสู้มือคำ
ครับ
เห็นไหมก็คนก็จะแห่มา
อย่างกับที่ไผ่สะเดา
อ่ะ
ไกลปืนเที่ยง
โอ้โหอยู่ในป่าเลย
ถ้าอำเภอปากปากซอยยังพอไหว
อ่าตอนนี้มันห่างจากปากซอยนี่ประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโล
ครับ
ก็มาตรงนี้ปุ๊บจะเห็นทุกอย่าง
ครับ
คือใครที่ไม่เคยเห็นพระอะไรไม่เคยได้อะไรจะมาอยู่ตรงนี้หมดเลย
ครับ
พระเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราเนรมิตไว้ที่นี่เพราะว่าอย่างที่ผมจะแสดงเนี่ยพระแต่ละอย่างจะไม่ซ้ำกันเลย
ครับ
คือเราจะทำทุกอย่างที่เราทำ YouTube
ครับ
แล้วเผยแพร่ใครอยากจะเช่าอะไรให้ดูเอาเองแต่ต้องเดินทางมา
ครับ ครับ
เราจะไปถึงมาจัดเอานู่นนู่นมันเป็นการยัดเยียดเพราะนั้นเราจะไม่ยัดเยียดเราจะให้คุณมาดูเองคุณชอบพอใจนะครับเงื่อนไขติดอยู่ทางเข้าแล้ว
ครับ ครับ
คุณพอใจในเงื่อนไขของเราคุณเช่าไปเลย
ครับ
เช่าแล้วมีปัญหาเช่าแล้วเดือดร้อนในครอบครัวอย่าเช่าไม่แนะนำ
คือถ้าเช่าแล้วไปคิดว่าเป็นภาระหรือเช่าไปเพื่อสะสมอย่าอย่าอย่าไปแต่อยากให้เช่าไปใช้
คือเอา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 แบบว่าเอาพอใจเอาแค่ใช้
อ่า
หรือเอาไปให้เพื่อนให้ฝูงหรือให้นาย
ครับ ครับ
นะผมถึงบอกว่าพระเราเนี่ยนะครับเน้นพุทธคุณใครที่บอกว่าพุทธคุณไม่มีเป็นไปไม่ได้
ครับ
ย้ำนะครับเป็นไปไม่ได้เพราะคนที่มาล่าสุดเนี่ยอาจารย์ธนวัฒน์มาจับพลังวิววิววิวเห็นนะ
ครับ
มีพลังไงแต่จับที่อื่นมีไม่มีผมไม่รู้แต่จับที่นี่มีนะ
ครับ ครับ
จะมีทุกองค์หรือไม่ทุกองค์ผมไม่รู้แต่พระเนี่ยอยู่ในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
เพราะเรามีการนั่งปกที่นี่ระดับเกจิอายุเก้าสิบขึ้น
ครับ
ไม่ใช่สิบห้า สิบหกเอามานั่งนะครับไม่ใช่ครับไอ้อย่างนั้นจะพระกระจอกไม่เอามันต้องเกจิที่พรรษาดีอายุเยอะนะ
ครับ ครับ
มันจะน่าเชื่อถือกว่าและเป็นที่น่าตาถือของในจังหวัดราชบุรีและจังหวัดใกล้เคียง
ครับ
เราถึงต้องเอามานั่งปกที่นี่ทุกปี
ครับ
นะครับห้าองค์นะครับเอามานะครับอย่างน้อยต้องมีใส่ซองด้วยนะ
อ่าพี่ พี่พี่ใหญ่อย่างนี้เนี่ยเราเคยทำออกไปแล้ว
ของเราเนี่ยเคยสำริดเนี่ยครับเราเคยทำอีกแบบหนึ่งแต่อันเนี้ยสำริดตัวเนี้ยดันแม่เหล็กดูดติดอีก
ครับ
ครับ
มันเลยเหนือเข้าไปอีก
ผมเราจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับว่าเป็นยังไงครับ
เหนือเข้าไปอีก
ครับ
คือเอาแม่เหล็กมาจอนี่ขยับเลยอ่าแล้วมีแค่ห้าพิมพ์แล้วเราจะบอกจุดตายแต่ไม่บอกจุดจ่ายตังค์
ครับ
จุดตายของพระชุดนี้คือต้องรอทีละองค์
ครับ
นะครับถ้ารอทีละองค์พระเนี่ยจะสวยแบบโบราณ
ครับ
แต่ถ้าเมื่อไรที่พระมันผิวตึงๆผิดปกติ
ครับ
ให้ระวังนะครับให้ระวังอาจจะเจอปลอมเพราะว่าผมจะให้ดูด้านหลังเนี่ย
ครับ
เขาจะเทมันจะเป็นหลุม
ครับ
แต่ถ้าเป็นพระฉีดมันจะตึง
เฮ้ยพี่ใหญ่เดี๋ยวเราจะไปขึ้นกล้องนะ
อืม
ไม่ขึ้นครับตัวนี้ไม่ขึ้นเพราะขึ้นไปปุ๊บเนี่ยภาพมันแตกนะครับเพราะมันเป็นเนื้อสำริดอีกแบบหนึ่ง
เพราะ อ่า ครับ
นะครับแล้วชุดนี้มีห้าพิมพ์ผมก็จะคัดไปแล้วก็คืออ่าเกตตรงนะครับ
ครับ
เกตเอียงซ้ายเกตเอียงขวาเกตบัวตูมบัวตูมใหญ่กับบัวตูมเล็กนะ
ครับ
อืมครับ
เป็นห้าพิมพ์ก็คือผมเรียงไว้ด้านหน้านี้
ครับ
ครับ
นะครับก็ให้ทุกคนได้เห็นของที่ไม่เคยเห็นไม่ใช่ว่าไม่มีนะ
ครับ
ของที่ไม่เคยเห็นไม่ใช่ว่าไม่มีเพราะว่ามันมีแต่ไม่คนไม่เคยเห็นนี่แหละ
ครับ ครับ
นะเราจึงมาเผยแพร่นะครับเพื่อหวังว่าเพื่อพระที่บ้านจะเหมือนท่านแบบนี้
ครับ
อ่าเราจะได้เป็นเพื่อนกันได้
ครับ
ไอเรามีเยอะเราก็โชว์เต็มที่
ครับ
มีน้อยเราก็ไม่ค่อยอยากจะทำ
อันนี้มีเท่าไหร่พี่ใหญ่
อ่าพิมพ์หนึ่งเนี่ยผมคิดว่าที่ผมน่าจะประมาณหลักร้อยนะ
ครับ
พิมพ์ละนะน่าจะประมาณใกล้เคียงนะครับอันนี้คือเป็นพระที่เราตั้งใจจะมาเผยแพร่อันนี้เขาเรียกสำริดแก่ทองคำ
อ่า ครับ
นะครับแล้วพระเนี่ยสังเกตดีๆนะทองขึ้นเยอะมาก
ครับ
อันนี้เขาเรียกทองโบราณ
ครับ
นะครับไม่ใช่ทองเคหรือสามเค
ครับ
นะทองโบราณไม่ค่อยจะเห็นจึงนำ
ครับ
คลิปนี้มาเผยแพร่หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์และผมเชื่อว่ามีอยู่แค่สองท่านในประเทศไทยที่กล้าซื้อเยอะ
อ่า
อ่าเฮียที่พระรามห้ากับ
ครับ
อ่าลูกพี่หมดออส
ครับ
อ่า ขานี้เห็นของแปลกไม่ได้
ครับ
ซื้อหายเงียบแล้วเขาไม่ได้ซื้อไปขายเขาซื้อไปแจก
ครับ
บางคนซื้อไปเก็บก็เป็นการโปรโมทนะครับก็อยากจะเผยแพร่ให้ทุกคนเนี่ยย้ำนะครับว่าถ้าคลิปนี้พุดหลุดออกไปแล้ว
ครับ ครับ
ต้องรีบก่อนเพราะว่าหมดจริง
ครับ
หมดจริงแน่นอนเพราะว่าคลิปนี้เป็นเป็นคลิปไฮไลท์เลย
ครับ
นะครับอยากให้ทุกคนได้เห็น
ให้ให้ให้แบ่งปันองค์เท่าไหร่
อ่าของเราที่สุดเนี่ยอยู่ที่ สามพัน
ครับ
นะครับตอนนี้นะแต่ถ้าหมดแล้วจบนะเพราะว่าเจ้าใหญ่เจ้าใหญ่นี่นับมาเลยกี่องค์ไม่สนใจว่ากี่พิมพ์สนใจว่ามีกี่องค์
ครับ ครับ
นะครับก็ พอเข้ารังไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีโอกาสได้เห็นกันแล้ว
ครับ
อ่าแล้วเราคิดว่าใครเห็นคลิปนี้ก่อนก็น่าจะรีบทักก่อนเพราะว่าหมดจริง
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าอันนี้ไม่ได้ขู่นะ อาจจะคลิปนี้ออกปั๊บไม่เกินสองชั่วโมง
ครับ
หมดนะครับแล้วผมเชื่อว่าอ่า
อืม
เอฟ ซี เนี่ยพอเห็นแล้วน่าจะมีคิดอะไรออกว่าควรจะเก็บดีไหม
ครับ
อย่างผมเนี่ยผมแนะนำเก็บทุกคนแหละแต่ต้องดูปัจจัยนะครับว่า
ครับ
กำลังของท่านเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนดีกว่านะ
พี่ใหญ่พระตะเนื้อตะกั่วไอ้พระไอ้ พระเนี่ยพระอะไรนะท่ากระดานคนก็ใช้ใจว่าเป็นต้องเป็นเนื้อตะกั่วเท่านั้น
ท่ากระดาน คือสมัยก่อนใช้ตะกั่วหล่อ
ครับ
เพราะตะกั่วหาง่ายก่อน
ครับ
นะครับตะกั่วนะครับชินเงินสนิมแดง
ครับ
นะครับแล้วก็ ตะกั่วนมนะ
ครับ
อันเนี้ยคือสำริดแต่ถ้ามองจากด้านหลังมีชิ้นเงินนะ มีชิ้นเงินอีกนะนั่นน่ะชิ้นเงินดำๆอ่ะหน้าชิ้นเงิน
ชิ้นเงิน
หน้าชิ้นเงิน
นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดู
อ่ามีทุกมีทุกเนื้อที่นี่
ครับ
หาอะไรไม่เจอมาเจอที่นี่หมดเลยเพราะผมบอกแล้วว่าที่นี่เป็นจุดศูนย์รวมพระเครื่องที่ใหญ่ที่สุดในภาคกลาง
ครับ อันนี้ที่เห็นอยู่ดำๆนี่ชิ้นเงิน
ชิ้นเงินครับชิ้นเงินหายากชิ้นเงินแก่อะไรนะแก่ดีบุกแก่สังกะสีแก่ตะกัวอ่า
ครับ
ถ้าแก่เงินแล้วหน้าตา จะหน้าตาโปนมากเป็นพระที่ถือบอกว่าเหมือนคล้ายๆเหมือนหน้ายักษ์แหละพูดง่าย
ครับ
อ่าแต่ถ้าเราดูศิลปะจริงๆนะมันคือศิลปะอู่ทองนะ
ครับ
อ่าศิลปะเขายึดตัวนั้นเป็นหลัก
ครับ
แล้วก็ศิลปะหน้าหนึ่งก็จะเป็นอ่ารู้สึกว่าจะเป็นอ่าเชียงแสนอู่ทองเนี่ยคล้ายๆกับศิลปะนะ
ครับ
ถามว่าใครผู้สร้างทุกคนบอกว่าฤาษีสร้างนั่นแหละแต่เราพยายามให้ดูหลากหลายว่ามีหลายเนื้อหลายพิมพ์
ครับ ครับ
นะครับไม่ได้บัญญัติไว้แค่สามพิมพ์นะครับจริงๆแล้วมีมากกว่าเจ็ดพิมพ์ด้วยซ้ำนะ
ครับ ครับ
มีพิมพ์เล็กพิมพ์จิ๋วยังมีเลย
ครับ
อ่ามันเป็นความเชื่อส่วนเราเนี่ยมีจริงไม่มีจริงเราเราตอบไม่ได้
ครับ แต่ใหญ่มีมีให้ดู
สิ่งที่เราอยากจะบอกก็คือมันมีจริงๆแต่คนเรามันไม่เคยมีพระพวกนี้ก็เลยไม่บอกว่าไม่มีการสร้างไม่มีการทำ
ครับ
ผมถามว่าถ้ากระดานก็ห้าหกร้อยปีเจ็ดร้อยปีนะอ่าเพราะฉะนั้นจะมาคุยว่ามีถ้าคุณอายุเจ็ดแปดร้อยปีเนี่ยผมเชื่อว่าอ่ามันไม่แท้ไม่ทันแต่คุณก็ไม่ถึงคุณก็มาเรียนรู้เอานะแล้วก็ตั้งกลุ่มตั้งกวนกันนะ
ครับ
เพื่อให้เกิดการยอมรับ
ครับ
พอเรามีมั่งไม่ยอมรับงอแงนู่นนี่นั่นหาว่ามันเก๊นู่นนี่นั่นถามว่าแล้วคุณเกิดทันหรือเปล่าล่ะถ้าคุณเกิดทันมาก็โอเคผมก็เกิดไม่ทันผมไม่ได้รับมาจากมือฤาษีผมจะรู้ได้ไงมันเก๊แท้ผมก็ไม่รู้แต่สิ่งที่ผมรู้คือผมดูจากเนื้อแล้วพิมพ์แล้วการวิธีการทำกรรมวิธีต่างๆการยุบย่น
ครับ ครับ ครับ
มันอยู่ในยุคโบราณเพราะว่ายุคใหม่เนี่ยมันใช้ระบบฉีดมันเลยพระตึงหมดเลย
อันนี้เป็นพระเท
พระเททีละองค์
ทีละองค์
อ่ะพระเททีละองค์เนี่ยมันมีจุดสังเกตนะครับ มันจะต้องมีการยุบเซตตัวโลหะหลอมละลายไม่ทั่วถึง
ครับ พระเทละองค์เนี่ยถ้ามาเปรียบโดยรวมดูเหมือนกันแต่ถ้าเจาะลึกไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันถ้ามาเทียบแล้วไม่เหมือนกัน
ครับ
อ่าการเซตตัวก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
ตำแหน่งอาจจะที่เดียวกันเพราะเป็นบล็อกแม่พิมพ์ตัวเดียวกัน
ครับ
ตำแหน่งบางอย่างเนี่ยหายไปเพราะเกิดจากการอุดตันเพราะว่าสำริดมันไม่ใช่ตะกั่ว
ครับ ครับ
ตะกั่วไม่ติดบล็อกแต่สำริดเนี่ยถ้าติดติดเลยติดแล้วต้องทิ้งบล็อกเลยเพราะว่าบล็อกแตกเลยเพราะความร้อนมากเกินไป
ครับ
เพราะว่าตะกั่วเนี่ยใช้ความร้อนนิดเดียวมันก็ละลายได้แล้ว
ครับ
แต่โลหะพวกนี้ความร้อนต้องเป็นระดับพันองศา
ครับ
นะรู้ว่าอุณหภูมิก็คือน้ำเดือดนะ
ครับ
ก็ต้องละลายแล้วถึงหยอดวิธีการหยอดเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เขาอาจจะใช้วิธีการตักหยอดหรือเทหยอดยังไงเราไม่รู้แต่สิ่งที่เรารู้ก็คือ
ครับ
มีย่นไหม มียุบไหมของเรามีย่นมียุบมีครบแต่ถ้าเนี่ยผมบอกแล้วถ้าเป็นเนื้อนี้นะถ้าเป็นหลวงพ่อเงินนะผมรวยตายเลย
อ่า
เพราะเนื้อเนี่ยมันแก่ทอง
ครับ
ครับ
นะเพราะเงินถ้าเป็นเนื้อนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเงินในกระเป๋าเนี่ยเยอะ นะ
ครับ
เราเผยแพร่ไม่มีหวังว่าจะไปลบหลู่ครูอาจารย์คนไหน
ครับ ครับ
นะครับแต่เราพยายามสื่อบอกหลายๆคนว่าพระชุดนี้มีการสร้างแต่ ไม่มีคนรู้จัก
ครับ
ณวันนี้เราเปิดประเด็นแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องอ่าข้อคิดเตือนสตินักสะสมรุ่นเก่ารุ่นใหม่รุ่นเก่ารุ่นกวนอะไรก็ว่าไป
ครับ
น่าจะหันเข้ามาดูตรงนี้นะครับไม่ต้องมีเยอะนะครับมีห้าพิมพ์ก็เก็บห้าองค์พอแล้วเอาไว้ดูนะครับ
ครับ พี่ใหญ่ ไอ้ข้อคอรหาว่าพี่ใหญ่มีให้เลือกสรรทุกอย่างนี่มัน
ส่วนใหญ่ของผมที่เนี่ยมีเยอะ
ครับ
คือบางครั้งเนี่ย คนที่จะเดินทางมาหาผม
อ่า
ผมจะบอกว่าขอเวลาสองวันให้ผมหาก่อน
อ่า
ถ้าเจอผมจะส่งข้อความไปแต่ถ้าไม่เจอผมจะไม่ส่งข้อความไป
อ่า ครับ
นะครับหรือโทรไปบอกว่าไม่มีไม่เจอผมจะบอกอย่างนี้ตลอดเหตุผลเพราะว่าไม่อยากให้เขาเสียเวลามาเพราะเขามาไกล
ครับ ครับ
จากชลบุรีระยองจันทบุรีหาดใหญ่อย่างเงี้ย
ครับ
อ่าเพราะว่าหนึ่งบางครั้งอ่ะมันไม่เจอถ้ามันเจอมันยืนยันรูปอ๋อใช่ไหมที่คุณอยากได้ใช่ไหมที่คุณหาอ่ะเขาถึงจะมา
ครับ ครับ
นี่คือลูกค้าของเรา
ครับ
นะครับแล้วผมบอกว่าผมไม่ได้กลัวเลยนะไอคนที่ทำ YouTube กับพี่ตะเทียบหลายๆคน
อ่า
ผมมาแข่งกับตัวเองครับผมไม่ได้แข่งกับอ่าคนที่ทำ
อ่า
YouTube กับพี่เพราะผมก็
อ่า
คนทำมันมาก
อ่า
มันอยู่ที่ผู้บริโภคต่างหากว่าเขาจะเลือกสรรพระแบบไหนในการเก็บ
ครับ
เขาจะเลือกแบบไหนจะถูกจะแพงนะมันสิทธิ์ของเขา
ครับ
นะจะเราจะไปบอกไปตีเก้ตีปลอมตีเทียมณตอนนี้อย่าพูดไปผมพิสูจน์แล้วงานอาจารย์สุพลผมไปกวาดถ้วยมาแล้ว
ครับ
นะครับกรรมการก็ของเขาทีมงานทุกอย่างเป็นของเขาหมดเราเพียงเอาพระเข้าไปส่งปรากฏว่ามันเข้าวิน
ครับ ถ้าเป็นคนของใหญ่ชินบัญชรจัดงานแล้วใหญ่ชินบัญชรตก ส่งเอง
อันนี้ผิดปกติ
อัน อันคือเป็นสิ่งที่ต้องน่าคิดนะครับว่า
อ่า
คือถ้า
คือจัดเองชงเองกินเองนะครับ
คือถ้าจัดเองแล้วพรรคพวก
แต่ถ้าหลากหลายคือผมเป็นผู้จัดทุกคนทุกแขนงเข้ามาส่ง
อ่า
อย่างเงี้ยมันสนุก
ถ้าเราไปส่งถ้าไปส่งพระในงานของตัวเองนี้งานพรรคพวกตัวเองเนี่ยพี่ใหญ่ก็ไม่ไม่ทำเด็ด
ไม่ไปครับไม่ไป
ไม่ไป
อะไรที่ไปบอกว่าเป็นพวกกันไม่เอา
เจอ เจอข้อคอรหาแน่ว่าเฮ้ยพวกกันนี่ว่า
รู้กันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมบอกว่าผมไม่ยุ่งดีกว่า
อ่า ครับ ครับ
นะครับผมไปผมไปแบบเสรี
ครับ
ไปแบบมีมิตรภาพไปแบบเจอผู้หลักผู้ใหญ่นั่งคุยกันแลกความรู้เปลี่ยนกันนู่นนี่นั่นว่าไป
ครับ ครับ
แล้วส่งพระแล้วเขาก็จะมาดูว่าไอ้พระที่ใหญ่ที่สุดติดประกวดเนี่ยที่เขาปราหน้าว่ามันเก๊ทั้งศูนย์ทั้งพิพิธภัณฑ์เนี่ย
อ่ะ อ่า
ผมก็พิสูจน์ให้แล้วนะครับแล้วไม่ใช่พิสูจน์แค่งานประกวดผมไปพิสูจน์กับระดับครูอาจารย์บิ๊กๆทั้งนั้นนะครับ
ที่เขาที่เขาให้การยอมรับกันก็ไปมา
อ่า คุณบอกว่าอาจารย์โจ๊กเจ๋งผมก็ไปหาอาจารย์โจ๊กคุณบอกว่าอาจารย์กล้าเจ๋งผมก็ไป
ครับ ครับ
อาจารย์อารามเจ๋งผมก็ไป
อาจารย์ละออ
อาจารย์อผมก็บุกไป
ครับ
อ่ะคือคุณจะเอาอะไรกับผมอ่ะแล้วพระเรา
จากพลังนี้ผมผมก็เอาด้วย
ผมเอาหมดเลย
พี่ใหญ่
อะไรที่คุณเชื่อถือผมเอาหมด
พี่ใหญ่ทำไมพี่ใหญ่ว่าสายจับพลังมันเจ๋งว่ะ
คือในความรู้สึกเราไม่มีสื่อเซนส์ลักษณะนี้แต่พวกเขามีสื่อมีเซนส์
อ่า ครับ
เขาสามารถทำได้ทำได้เราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่มันงมงายมันเป็นเรื่องอุตริเราพูดไม่ได้เพราะมันมองไม่เห็นก็เหมือนถามว่าผีมีจริงไหม
ครับ ครับ
อ้าวเราเราไม่เคยเห็นเราก็บอกไม่มี
ครับ
ไอ้คนที่มันโดนมามันบอกมีอ่ะ อ่ะคนเราหัวลุกโอ้โหคนหัวล้านมันมีแยะไหม มันโดนมาไง เราบอกว่าเราไม่เคยโดนเราก็บอกไม่จริงถูกป่ะไม่มีกระสือมีจริงบอกไม่รู้เขาบอกมี
ครับ
เราแค่นี้เราก็รู้แล้วก็คุณไม่ได้เชื่อไงณปัจจุบันเนี่ยคุณต้องเชื่อหลักวิทยาศาสตร์
อ่ะ ครับ
วิทยาศาสตร์มันตรวจสอบหมดนะครับวิทยาศาสตร์ตอบโจทย์ไม่ใช่ ตอบโจทย์ด้วยคำพูดด้วยกล้อง สิบเอ็ด เอ็กซ์ สิบสอง เอ็กซ์ ไม่ใช่นะปัจจุบันนะ
ครับ
พันหกร้อย มาแล้ว พันหกร้อย มาแล้วเสร็จเครื่องสแกนโอเวอร์เซนนู่นนี่นั่นมาแยะมากมาย
ครับ
ลองพิจารณาดูว่าคุณจะเชื่อแบบไหนอย่างไร
พี่ใหญ่ สมัยก่อนนู้นไม่ค่อยมั่นใจไม่กล้าพูดได้เต็มปากว่าพระตัวเอง
คือมันจะไปพูดอะไรมันพูดไม่ได้สมัยก่อนนะครับจะเดินทางก็ลำบาก
เอออ่า เมื่อ เมื่อห้าปีก่อนนี่ลำบากเลย
โอ้ยลำบากครับจะเดินทางไปไหนเนี่ยต้องวางแผน
ครับ
เอ่อเราจะโดนตีเกมบอกว่าเฮ้ยนี่แล้วมันจะดูพระเราเป็นหรือเปล่าแล้วพระเรามันแท้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
อ่า ครับ อ่า
พอเราส่งปั๊บ เฮ้ยน้องพระแท้ว่ะอ่ะ
อ่า
เราก็สบายใจไปหนึ่งเปาะ
ครับ
เสร็จแล้วปุ๊บเขาบอกเฮ้ยที่นี่มีประกวดกับออกใบรับรองสมัยนั้นแค่นั้นมีแค่นั้นเอง
ครับ
ไอเราก็ตื่นเต้นไหมได้แต่ใบรับรองไม่เคยได้ประกวดเลย
อ่า
จนปัจจุบันเรากวาดถ้วยเพียบเลย
ได้ทั้งใบประกวดใบรับรอง
อ่าติดโบที่หนึ่งเต็ม
ครับ
นะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับอ่าในช่วงสิบปีมาเนี่ยเราต้องบอกว่าเราล่าโล่มาเนี่ย ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะ
ครับ
นะครับเพราะไอ้คนที่ล่าโล่แข่งกับเราปัจจุบันเนี่ยมัน drop ลงไปเยอะแยะมากมายก็คือคือไม่ส่งแล้วนะครับผมเองก็
ครับ ไอ้นักล่าโลกนักล่าโลกรุ่นเดียวกับพี่ใหญ่บางคนผันเป็นผู้ประกวด
เป็นผู้จัดไปแล้ว
ผู้จัดไปแล้วเพราะเขามีพระเยอะ
ครับ คือไม่หรอกเขาไปหาประสบการณ์
อ่า
อะไรที่ไปหาประสบการณ์จากคนส่งเฮ้ยมันเบื่อแล้วไปเป็นผู้จัดมั่ง อ่า
ไม่แน่ไม่แน่ใหญ่ชินบัญชรอนาคตอาจจะเป็นผู้จัด
มีแนวโน้มสูงก็
ครับ
บอกเลยว่างานผมเนี่ยอัดฉีดเนี่ยนะครับบอกเลยว่าสมมติใครติดที่หนึ่งเนี่ยคุณจะได้พระสมเด็จจากเราเป็นหนึ่งองค์
อ่า
นะ คือคุณส่งมาปุ๊บผม ไม่จำเป็นต้องส่งสิบองค์ยี่สิบองค์ส่งองค์เดียวผมก็แจก
ครับ
เพราะสมมติว่างานหนึ่งเนี่ยผมใช้พระเนี่ยคนเข้างานผมเนี่ย ตีกลมๆเลยนะ สองพัน คน
ครับ
ใช้พระแจกฟรี สองพัน องค์
ครับ
นะครับใครติดที่หนึ่งมันก็จะ drop ลงมาจาก สองพัน องค์ทั้งงานมันจะเหลือแค่พันองค์
ครับ
ใครติดที่หนึ่งมารับพระจากผมได้เลยอ่า
นี่มีนี่ถ้าทำถ้าใหญ่ชินบัญชรวันหนึ่งต้องทำ
ถ้าทำก็คือผมจะพยายามทำแบบรวบรัดตัดตอน
ครับ
นะครับไม่ให้อ่าใบเซอร์เนี่ย นานเกินไป เพราะว่ามันเหมือนกับการออกใบรับรองนะ
ครับ
แล้วคุณก็มาติดโบที่หนึ่งรับไปในวันงานไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ครับ
นะครับถ้าคนเราปรับปรุงได้นะผมมาวางแผนไว้แล้วแต่ว่าอนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ
คือประกวดปั๊บคุณต้องได้ใบเลย มันจะเร็วแล้วไม่ต้องรอต้องไปเสียค่าขนส่งนู่นนี่นั่น คุณเสียเงินนะครับในการส่งพระแล้วนะครับยังต้องเสียเงินค่าส่งอันนี้ผมไม่ได้ว่าชมรมอะไรนะคือมันน่าจะมีวิธีการที่เร็วกว่านั้นถูกไหม
ครับ
คือประกวดเสร็จปุ๊บ ใบนี้ปริ้นออกมาแล้วก็เหมือนคุณไปออกรับรองอะแล้วคุณก็ติดว่าอ๋อรายการนี้มันติดที่หนึ่งคุณก็ปะไปเลยปรับ
ครับ
มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนหรอกคนมันเห็นที่หนึ่งมันก็ภูมิใจแล้ว
ครับ
ส่วนคนที่ไม่มีโบคุณก็ต้องยอมรับสภาพว่าพระคุณสวยน้อยหน่อยอย่าเสียใจงวดหน้าอาจจะเป็นที่หนึ่งของคุณก็ได้
ครับ
แค่นี้ก็มีกำลังใจแล้วไหม
ครับ พี่ใหญ่ นอกจากพระท่ากระดานแล้วมีพระกุอื่นอีกไหม
เยอะ
เยอะ
นะไม่ว่าจะเป็นพระโลกลางปืนนะครับหรือกุนางพญาพันรอดเรามีหมดที่นี่เรามีทุกอย่าง
ครับ
แต่ขอให้แบบว่าให้คุณพูดเราจะบอกว่ามีถ้าไม่มีเราก็บอกไม่มีแต่จะให้เราไปเฟ้นหาเพื่อเอาบอกว่าเอาใจคุณผมก็ไม่ทำเราจะแบ่งพระของเราเท่านั้นที่อยู่ในศูนย์ของเรา
ครับ
นะครับจะไม่มีการนำข้างนอกออกมา
แล้วไม่ต้อง
แล้วเอาออกมันเสียชื่อเรา
ไม่ต้องคิดว่าว่าใหญ่มีตัวแทนที่ไหน
อ่ะต้องติดต่อเราโดยตรงนะครับก็
ครับ
Facebook ก็ไลฟ์ทุกวันนะครับพิมพ์ไปเลยยาชินบัญชรยังไงก็เจอนะครับไลฟ์ทุกวัน
ที่ถวายพระไปแล้วไปให้พระไปต่อบุญต่อก็มี
เยอะ เยอะครับเยอะ
ครับ
นะครับก็คือเราร่วมอนุโมทนา
ครับ
นะครับกับวัดนะครับก็มีเงื่อนไขก็ต้องเดินทางมาด้วยตัวเองมาคุยกัน
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าให้ผมไปหาไม่ใช่นะต้องมาคุยตกลงกันให้เป็นมาเป็นบอกว่าจะเอายังไงทิศทางไหน
ครับ ครับ
หรือจะอะไรก็แล้วแต่ให้มาจบกันที่นี่
ครับ
อย่าประเภทที่แบบว่าเอ้ยให้เราปุ๊บแล้วหลอกเราให้เราไปร่วมนู่นนั่นเราไม่เอานะครับอันนี้ต้องดูคลิปแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะเน้นไปทางวัดนะครับ มาทำข้อตกลงกับเราดีกว่านะครับอย่าให้เราเดินทางไปเลยเพราะเดินทางไปเนี่ยคือผมมาสร้างโบสถ์มาหลายหลังนะครับสร้างกุฏินู่นนี่นั่นแยะมากมายนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นพระที่นี่ทั้งนั้นนะครับ
ครับ ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พระที่นี่นะครับส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมไม่รู้นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับที่วัดที่จะให้ผมช่วยเหลือต้องเดินทางมาที่นี่เลยปักหมุดเลยวัดไผ่ตะเดาเราอยู่ข้างวัดนี่เอง
ครับ ครับพี่ใหญ่ด้านหลังเป็นพระอะไร
อันนี้เป็นพระกรุนะครับเป็นพระกรุนะครับเราก็เอามาจัดแสดงนะครับก็มีคนถามมาเกี่ยวกับเรื่องราคา
ครับ ครับ
ใครที่ชอบเล่นพระกรุเนี่ยก็มาดูได้นะครับ
ครับ
ราคาค่างวดเราก็คุยกันได้นะเราไม่ได้เน้นเรื่องขายเท่าไหร่เราเน้นว่าคุณศรัทธาหรือเปล่าล่ะถ้าคุณศรัทธาคุณพอใจก็คุยกันราคาก็ไม่ได้สูงก็บอกแล้วมันอยู่ที่พอใจทั้งสองฝ่ายคุณตกลงคุณชอบใจก็เอาไปแล้วพระนี่ก็เป็นสายเหนือนะครับก็คือเป็นพระกุฮอด
ครับ
กับกับพระกุของลำพูนก็จะอยู่ที่นี่หมดเลย
ครับ
เราไม่จะแสดงแต่บางจุดเราไม่สามารถเอามาวางได้มันเยอะเกิน
ครับ
ทำให้พื้นที่เราแคบเพราะฉะนั้นก็ต้องดูตรงนี้ว่า มีการแสดงนู่นนี่นั่นนะ
ครับ
แล้วก็บอกว่า ศรัทธาค่อยเอา
ครับ
ไม่ศรัทธาอย่าเอาไปนะครับเราอยากเล่นอย่างนี้มากกว่า
ไม่ศรัทธาอย่ามามาอย่า อย่าเอาไปอย่าเชื่อ
เพราะว่าเอาไปแล้วปุ๊บไม่มั่นใจอย่าเอาไปอีกอ่ะไม่อยากให้ให้คิดอย่างนั้นอยากให้ทุกคนคิดว่าเฮ้ยคุณศรัทธาคุณชอบคุณมาได้เลยนะ
ครับ เฮ้ยอย่างอย่างหลวงพ่อเงินช่อนี้ยังมีคนมีคนหมดแล้วหรือไม่แบบ
คือช่อหลวงพ่อเงินเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะอยู่ห้องนู้นนะห้องล่างอันนี้คือเรามาจัดแสดงว่าเออมันมีอยู่อ่าสองสองแบบก็คือ
ครับ ครับ
อันเนี้ยอาจจะเป็นคาบอีกคาบหนึ่งอันนี้เป็นคาบน้ำทองนะครับ
ครับ
ก็แล้วก็มีจอบจริงๆมีเยอะแต่ว่าผมไม่ได้ขึ้นเพราะว่าโต๊ะรับหนักมากไม่ได้
ครับ
นะครับอันนี้เป็นเหล็กทั้งดุ้นเราเอามาเพื่อเอามาประกอบฉากให้คนเห็นว่าที่นี่มีอะไรนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มีการถ่ายทำแล้วก็เผยแพร่ออกไปนะครับ
ครับ ครับ ครับนี่นะครับศูนย์พระของใหญ่ชินบัญชร ถ้าภาคกลางต้องใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุดแน่นอน
เฮ้ยพี่ใหญ่ไปดูคลิปผมแล้วทุกคนมีมีศูนย์พระสมเด็จก่อนพี่ใหญ่ ทำไมคนไม่ไปดูกัน
คือเขาจะดูความเป็นระเบียบพื้นที่จะแสดงเป็นยังไงของเราเนี่ยนะครับติดแอร์ครับ
ครับ ครับ ครับ
มีห้องโล่งโปร่งนะครับ
ครับ
คนเข้ามามันเห็นแล้วมันเกิดแรงศรัทธา
ครับ
เมื่อไรที่เกิดแรงศรัทธาเขาจะกล้าเช่า
ครับ
นะครับอ่าเราก็ไม่ได้เน้นเรื่องการซื้อขายเราจะเน้นว่าคุณศรัทธาค่อยเอา
ครับ ครับ
ไม่ศรัทธาไม่ต้องเอาไปคนมาคนมาเที่ยวมาแค่เซลฟี่นั่นก็เป็นสิทธิ์ของเขาเราไปห้ามเขาไม่ได้ครับ
ครับผมนี่นะครับสนใจพระใหญ่ชินบัญชรนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารได้ทาง Facebook อะไร
Facebook ผมก็ใหญ่ชินบัญชรนะครับยูยูยูทูบก็พิมพ์ภาษาอังกฤษว่า
ถ้าเป็น YouTube
เอฟ ซี แล้วก็ภาษาไทยใหญ่ชินบัญชรเหมือนกัน
ครับก็มีคนติดตามนะครับนอกเหนือจากคลิปทางช่องนะครับผมก็จะแนะนำให้ทุกคนนะครับพยายามทำคลิปด้วยตัวเองเผยแพร่ด้วยตัวเองนะครับ ขอบคุณครับพี่ใหญ่ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม